กูเลยต้องนั่นตรงนี้ สมมตินะ ลองบอกมาซิว่าถ้าจะต้องหยุดกันเนี่ย จะต้องหยุดตรงไหน มีข้อเสนอไหมเพราะตอนนี้คุณเป็นคนประกาศว่าคุณจะร้องเรียนแม่ของผู้ช่วยแจ๊สนะคุณจะร้องเรียนพ่อแบมคุณจะร้องเรียนอีกแปลงหนึ่งใครก็ไม่รู้คุณประกาศว่าเดี๋ยวคุณเอาแน่ไอ้สองคนนี้เอาแน่ยายกองต้องตายยายนั่นต้องตายยายนู่นคุณเป็นคนประกาศฉันและทนายสมเกียรติสาวิตรีไม่ได้ประกาศอะไรเลยแต่คุณบอกว่าที่ไอ้คนพวกนี้จะตายเนี่ยเป็นเพราะยานเป็นเพราะสาวิตรีเป็นเพราะทนายสมเกียรติไปเยาะเย้ยคุณ ไปล้อเลียนคุณ เอาตกลงคุณร้องเรียนคนทำตัวเป็นพลเมืองดีเพราะว่า ถูกเยาะเย้ยทนความเยาะเย้ยพลเมืองดีอะไรแบบใจประซิวอ่ะโดนเยาะเย้ยก็ไม่ได้ แล้วใครไปเยาะเย้ยคุณมีแต่การเข้าไปปลูกหวายปลูกกล้วย ดีกว่าปล่อยให้ที่ตรงนั้นมันรกร้างเป็นหญ้าเป็นที่ว่างเปล่าอย่างน้อยก็ปลูกหวายปลูกกล้วยปลูกต้นไม้ขึ้นมา ดิฉันมองว่าตรงนี้แหละค่ะเป็นประโยชน์มากกว่าเป็นประโยชน์ต่อความสงบเรียบร้อยด้วย ข้อเก้านี่แหละ ที่จะทำให้ไอ้ไอ้พวก สู้จนดาบหักรับรองดาบทิ่มตูดพวกมันแน่ไอ้พวกออกมาหอนออกมาเห่าออกมาขู่เจ้าหน้าที่ออกมาขู่ดำแจ๊ออกมาขู่เจ้าของที่ดินจะตกม้าตายตรงข้อที่เก้านี่แหละค่ะแล้วก็มีข้อที่บอกว่าห้ามโอนห้ามเปลี่ยนมือ ถ้าไม่ได้แจ้ง นั่นคือเปลี่ยนได้ต้องแจ้งก่อนต้องแจ้งต้องบอก ดังนั้นมันเปลี่ยนได้ค่ะ มีการแจ้งและตรวจสอบความเหมาะสมทำได้ค่ะนาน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  สะใจสะใจดิฉันเน้นชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ ห้ามเปลี่ยนสิทธิในการครอบครองก่อนได้รับอนุญาตนั่นคือมันเปลี่ยนได้ค่ะมันเปลี่ยนได้ ต้องขออนุญาตกันเท่านั้นเองมันเปลี่ยนได้แล้วก็พอเปลี่ยนปุ๊บก็จะไปดูกฎเก้าข้อนั่นแหละว่าเข้าไหมคนที่จะมารับต่อเนี่ยเข้าไหมถ้าเข้าก็ได้ อีกรอบหนึ่งนะคะสมน้ำหน้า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 อุทัยหงอยเลยไหมขาหมูหงอยไหมจ๊ะ <laughs> นงนกว่าไงล่ะ <laughs> พลเมืองดีอะไรแบบใจประซิวอ่ะโดนเยาะเย้ยก็ไม่ได้ แล้วใครไปเยาะเย้ยคุณมีแต่
หัวหน้าว่านลาลาเจ้าซื้อเหรียญเจ้าว่าหยังข่อยซื้อนุชค่ะ น้องนุชนะ ต่อไปนี้พี่จะเรียกน้องนุชนะนี่อบอุ่น <laughs> เขาเป่าอีกแล้วกู <laughs> ทักไลน์พี่ด้วย โอเคค่ะ
แล้วใครไปเยาะเย้ยคุณมีแต่ ข้อเก้านี่แหละ ที่จะทำให้ไอ้ไอ้พวก สู้จนดาบหักรับรองดาบทิ่มตูดพวกมันแน่ไอ้พวกออกมาหอนออกมาเห่าออกมาขู่เจ้าหน้าที่ออกมาขู่ดำแจ๊ออกมาขู่เจ้าของที่ดินจะตกม้าตายตรงข้อที่เก้านี่แหละค่ะแล้วก็มีข้อที่บอกว่าห้ามโอนห้ามเปลี่ยนมือ ถ้าไม่ได้แจ้ง นั่นคือเปลี่ยนได้ต้องแจ้งก่อนต้องแจ้งต้องบอก ดังนั้นมันเปลี่ยนได้ค่ะ มีการแจ้งและตรวจสอบความเหมาะสมทำได้ค่ะ นาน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  สะใจสะใจ แล้วใครไปเยาะเย้ยคุณมีแต่
มีอะไรทักหาได้ตลอดเวลานะครับโอ้โหอบอุ่นมากเลย ขอบคุณมากๆนะ นอกจากจะได้ยันกันผีแล้วยังได้ไลน์ของพี่ๆด้วยนะคะ มีอะไรโทรไปได้ตลอดทักไลน์ได้ตลอดฮิว มันเป็นประโยชน์กับข้านอกจากข้าจะได้ผ้ายันวิเศษแล้วนะหนึ่งไม่เสียประโยชน์สองข้าได้ยันวิเศษสามข้าได้ลายหัวหน้าด้วยนอก
แล้วใครไปเยาะเย้ยคุณมีแต่
ไม่ทราบว่าคนที่ไปร้องเรียนได้เจอกับท่านท่านไหมคะได้เจอกับท่านท่านที่มาวันนี้ไหมคะหรือว่าได้แค่ฝากเอกสารส่งไว้เจ้าคะ ฮะท่านที่ไปร้องเรียนกราบนมัสการค่ะหลวงพี่นทีพงศ์ ไม่ทราบว่าท่านที่ไปร้องเรียนท่านได้พบกับหัวหน้าระดับสูงที่มาในวันนี้ไหมคะ หรือว่าได้แค่ฝากเอกสารฝากซองเอกสารไว้ มีโอกาสได้เจอพวกท่านไหมคะได้เจอท่านท่านทั้งหลายไหมท่านท่านที่มาวันนี้ที่ถ่ายรูปกับดำแจ๊ที่เรียงหน้ากระดานกันอยู่ตรงพื้นที่อะค่ะ คุณที่ไปส่งเอกสารนะคะคุณที่ไปร้องเรียนได้เจอกับระดับหัวหน้าระดับสูงไหมไหมคะถามหน่อยเถอะ ได้เจอกันไหมแต่ว่าไอ้กล้วยได้เจอว่ะแทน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  <laughs> กูทักไลน์ไปหมดแล้วโปรดอยู่ในความสงบ <laughs>
แล้วใครไปเยาะเย้ยคุณมีแต่
พวกเองอยู่ในความสงบเพราะว่ากูทักไลน์ไว้หมดแล้วต่อไปนี้นะใครคนไหนในหมู่บ้านกกอกกกตูมใครที่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องที่ดงที่ดินไม่ต้องมาขอเบอร์กับกูนะ <laughs> กูไม่ให้ ถึงวันนั้นกูจะบอกว่าเมมกูเต็มกูจำบ่ได้ ไปพวกสูน่ะไปเลยพวกมึงไม่มีโอกาสได้ทักไลน์เหมือนกูหรอกกูบอกให้นะต่อไปนี้ไม่ว่าจะอะไรนี่หน่อยพี่คะพี่คะ <laughs>
แล้วใครไปเยาะเย้ยคุณมีแต่
ดิฉันเน้นชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ ห้ามเปลี่ยนสิทธิในการครอบครองก่อนได้รับอนุญาต นั่นคือมันเปลี่ยนได้ค่ะ มันเปลี่ยนได้ ต้องขออนุญาตกันเท่านั้นเอง มันเปลี่ยนได้ แล้วก็พอเปลี่ยนปุ๊บก็จะไปดูกฎเก้าข้อนั่นแหละ ว่าเข้าไหม คนที่จะมารับต่อเนี่ยเข้าไหม ถ้าเข้าก็ได้ อีกรอบหนึ่งนะคะ สมน้ำหน้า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 อุทัยหงอยเลยไหมขาหมูหงอยไหมจ๊ะ <laughs> นงนกว่าไงล่ะ
แล้วใครไปเยาะแล้วใครไปเยาะเย้ย แล้วใครไปเยาะแล้วใครไปเยาะเย้ย
วันไหนที่พวกเองมาสะกิดขนแขนขนอะไรนี่นะวันวันไหนที่แบบว่าขนกระตุกอะไรพวกนี้เวลาที่พวกเองมาสะกิดเดี๋ยวกูจะบอกเลยพี่คะ กูจะพิมพ์เข้าไปเลยหนูโดนกลั่นแกล้งอีกแล้วค่ะเนื่องจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นน้องก็คันเลยไม่ใช่
เอานะทั้งโหนทั้งเบรกอะ
ฮัลโหลค่ะ
<laughs> คนโหนก็โหน สวัสดีค่ะพี่สุภัตตา
ค่ะค่ะ